อะไรทั้งคู่พร้อมที่จะพายเสี่ยง
ถูกต้องเสี่ยงดวง
ครับ
พายเสี่ยงดวงครับ
เสี่ยงดวง
ครับ
ถ้าใครเจอต้นกอใหญ่
ก็วัดดวง
ก็
วัดดวง
ไงเหมือน
วัดดวง
เอาครับ
จับฉลากเหมือนจับฉลาก
เอาเลยครับพร้อมครับปล่อยเลยครับขณะนี้หมดแล้วครับเอาเลยครับ ลงพาย
ลงพาย
สนามเคลียร์เรียบร้อย
โอ้เฮ้ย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 มา
นิ่งครับลอยปุยอภัยลงอย่างเดียว
ตะ
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
กูนี่เอาสักเที่ยว
ใช่
น้ำเงินครับน้ำเงินครับ
น้ำเงินยังไม่พร้อม
น้ำเงินครับ
แดงพร้อมแล้ว88นี่แน่นอนพร้อมอยู่แล้ว
พุทธังแก้วขาดธรรมังแก้วขาด
ครับแม่
อุ้ย
สังฆขาดกอใหญ่ให้มาเลยพี่
โขงพร้อมไหม
โอ้โหไม่เห็นเลยนั่งก็ไม่ได้อีกผม
อย่าให้กอใหญ่มาเห็นเลย
ครับ ครับอย่าให้มีอะไรเลยครับขอให้ออกง่ายๆ ครับ เอาละครับนิ่งทั้งสองลำแล้ว
เอาใจลุ้นใจลุ้นอุ้ย ตูม
แม่
ตูมตูม
ออก
ออกมาแล้วจ้า เอาละเว้ยคู่ชิงถ้วยเกียรติยศชิงถ้วยเกียรติยศเอาละเว้ยประจำปี 2566 ระหว่างเทพนรสิงห์พยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายอยู่ในร่องน้ำแดงเจอกับเรือดีเรือดีเป็นของเอกนาวานักคราชปฐมจังหวัดนครปฐมนักคราชปฐมจังหวัดนครปฐมคู่นี้ใส่กันเต็มร้อยเต็มล้านเต็มร้อยเต็มล้านไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครมึงหน้าตั้งอกตึงมึงหน้าตั้งอกตึงยกหน้าที่ให้เทพนรสิงห์88เทพนรสิงห์88ไล่บีไม่รู้ว่าทีมงานพรพระแก้วทีมงานพรพระแก้วทีพายแม่โขงเอกนาวาจะยอมไม่ยอมยอมไม่ยอมสู้ได้ไม่ได้สู้ได้ไม่ได้ต่างคนต่างต่างคนต่างแรกต่างคนต่างแรกหวังจะแซงแล้วไม่รู้ว่าใครจะแซงใคร
ใครจะแตกไกลร่องน้ำสีแดงในน้ำเทพนรสิงห์ครับนรสิงห์จะนำดูแต่พอดูได้ว่าแม่โขงแม่โขงแล้วจะตามมาแต่นรสิงห์บอกว่าแบบนี้แบบเบอร์นรสิงห์ค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วก็ปล่อยเรือค่อยๆไหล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 เข้าเส้นชัย
ครับกรรมการไม่รอช้า ยกธงแดงครับให้เทพนรสิงห์เป็นฝ่ายชนะ เทพนรสิงห์เป็นฝ่ายชนะครับท่าน
ครับกลับลำเลยครับเอาเรือคู่ต่อไปเข้าเทียบทุนเลยครับ ไหลมาเลยครับ
ฮะ ลุงเรียนบอกไม่ใช่ไหลเข้าเส้นชัยมันวิ่งเข้าเส้นชัย
ครับเทธนากรแม่เหลืองทองครับเข้าเทียบทุนเลยครับธนากรแม่เหลืองทองนะครับแล้วก็ต่อด้วย หนุ่มปฏิพัฒน์กับพัฒนาภูมินทร์เนาะ ครับ